โอเคครับผมก็สวัสดีกับเพื่อนชาวเกม Summoner War Lost Century กันทุกคนนะครับผม วันนี้เราจะมาสอนวิธีการ รี ไอ ดี กันนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมก็เล่นผ่านโหมดฝึกซ้อมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค เราก็มาทำการรับของกันดีกว่านะครับผม รับตั๋วสุ่มนะ โอเค ได้มาหก เริ่มแรกๆเราจะได้ตั๋วมาเก้าอันนะครับผม เราก็รับไปเลย รับทั้งหมดไปเลยนะครับ โอเค โอเค เมื่อรับได้เก้าอันแล้วนะครับผม เราก็มาทำการซัมมอนเลยนะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม แนะนำให้กดสิบทีไปเลยนะครับผม จะได้ไวๆนะครับผม โอเค เรามาลุยกันเลยดีกว่า โอเค เกลือนะครับผม รีรอบนี้เกลือนะครับ โอเค เราก็กด skip ไปเลยนะ โอเค skip ไปแล้วก็ตกลงไปเลยนะครับผม แล้วก็เราก็มากดที่ตั้งค่านะครับผม แล้วก็กดเชื่อมโยงบัญชีนะครับผม เอาเป็นบัญชีอะไรก็ได้นะครับ ของครับผมของเรานะครับ โอเค ผมก็ทำการเชื่อมเรียบร้อยนะ แล้วเราก็กดตกลงเลยนะครับผม แล้วก็ logout เลยนะ logout จากบัญชีเลยนะครับ โอเค แล้วผมก็จะ login guest เข้าไปอีกทีนะครับผม เท่านี้ก็รีเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วเราก็มาเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ก็ตัดมาตอนนี้เลยนะครับผม ผมก็ทำการเล่นโหมดฝึกซ้อมเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะมารีกันต่อเลยนะครับ โอเค ก็รับเหมือนเดิมนะครับ ตามสเต็ป ก็รับไป แล้วก็รับไปนะครับ โอเค แล้วเราก็กด summon เลยนะ โอเค ก็กดสิบเหมือนเดิมนะครับผม โอเค รอบนี้ได้ตำนานมานะ ดูที่ว่าได้กี่ตัวนะครับผม โอเค ได้ตัวหนึ่งนะครับผม โอเค มาดูซิว่าได้ตัวอะไรเอ่ย อืม ได้แต่ตัวแม่มดเลยเนี่ย โอเค ได้ตัว แกนีเมเดสนะครับ มาโอเค สมมุติว่า แต่ถ้าเรายังไม่พอใจอีกนะครับผมเราก็กดเชื่อมเชื่อมบัญชีเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เชื่อมบัญชีไปที่ ไอ ดี Google อันเดิมเลยนะครับ แล้วก็ เราก็กด log out นะครับผม แต่ถ้าเราพอใจแล้วให้เราใช้คนละบัญชีกับที่เราเคยเชื่อม